วัดนิคม Channel พลังบวรชุมชนคุณธรรม เจริญพรพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชม กำลังเดินทางไป คุมสนามสอบ นักธรรม อยู่สนามสอบที่ว่าที่วัดเจ้าคณะอำเภอ ในฝนตก พายุเข้า พายุ คมปาสู่ เข้าภาคอีสาน ฝนกำลังตกน้ำสิท่วมบ่เดินทางไปได้สิฮอดสนามสอบบ่เนี่ย น้ำสิท่วมก่อน นี่บรรยากาศฝนตก เลาะ ถนนสายจักรรัฐหนองบัวระเว นี่กำลังเดินทางออกจากวัด สิไปคุมสนามสอบอยู่ที่วัดราศี วัดเจ้าคณะอำเภอจักรรัฐ นี่ก็บรรยากาศการเดินทางช่วง ตอนสันเพลแล้ว ฝนกำลังไปปล่อยออกมา แต่วันจะตกหนัก มันได้ลิ้นเบิดมือ เบิ่งชมบรรยากาศข้างทางไว้นำ ฝนตกไปนำ ฝนตก ฝนลิ้นไปปล่อย พายุเข้ามื้อนี้ก็สิตกเบิดมื้อ บรรยากาศอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน พายุ คมปาสู ว่างั้นพายุ เตียนโม ลมน้ำท่วมชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิทั้งสิบหกอำเภอ บัดนี้น้ำบ่ทันได้ลดเนี่ยมาเติมอีก ท่านผู้ชมที่เห็นภาพบรรยากาศข้างทาง อันนี้เป็นนาโคกเด้เนี่ยรอเนี่ยเห็นเขาแล้วรอนี่เป็นนาโคก เป็นนาโคก สองข้างทางนี่ครับมันบรรยากาศกำลังเดินทางไป ท่านผู้ชม ที่รับชมช่อง YouTube วัดนิคม Channel พลังบวรชุมชนคุณธรรม ขณะนี้ อาตมากำลังเดินทางไปคุมสนามสอบ สนามสอบนักธรรม ตรี จะสอบประจำปี ของ พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษา ในพรรษานี้ จะได้สอบนักธรรมชั้นตรีก่อนจะออกพรรษา เพราะฉะนั้นในปีนี้ก็จะมี นักเรียนนักธรรม พระภิกษุที่ลงชื่อสอบนักธรรมตรี ในอำเภอจัตุรัสก็จำนวนหลายรูปที่จะได้สอบนักธรรมใน ในวันนี้ สอบวันละสี่วิชาภาคบ่าย มีกระทู้ธรรม วันนี้กระทู้ธรรม กระทู้ธรรมะพุทธวินัย สี่วิชา ที่พระภิกษุ หรือพระบวชใหม่ พระวนกะ ต้องได้สอบ หลังออกพรรษาก่อนจะออกพรรษาต้องสอบนักธรรม ช่วงบรรยากาศกำลังเดินทางไปนี้ก็ฝนกำลังตก ฝนกำลัง รินไปปล่อย บรรยากาศสองข้างทาง ฝนตก พายุเข้า พายุเข้าตอนเดือนกันยาก็พายุเข้าเตี้ยนหมู่ก็ทำให้น้ำท่วม จังหวัดชัยภูมิทั้งสิบหกอำเภอ วันนี้ก็พายุเข้าอีก พายุ คมคมปาสุ คมปาซูสิ เข้าก็จะ จะจะท่วมไหม น้ำจะเดินทางมา ท่วมถนนนี้เดินทางไปคุมสนามสอบในตัวอำเภอหรือเปล่า ท่านผู้ชม คอยชมบรรยากาศ สองข้างทาง ต้นไม้ร่มรื่น ถนนต้นไม้ สองฝั่งทางมีแต่ต้นไม้เขียวชอุ่ม อันนี้เป็น ถนนระหว่าง ตัวอำเภอไปตัวตัวตำบล ถนนลาดยาง เป็นตัวอำเภอ เชื่อมอำเภอระหว่างตำบลระหว่างอำเภอ เส้นทางนี้ที่เดือนที่แล้วน้ำก็ท่วมเดินทางไม่ได้ นี้ก็ต้องจะเดินทางไปชม บรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชมที่ชมคลิป ช่อง YouTube วัดนิคม Channel พลังบวรชุมชนคุณธรรม ที่